ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้มื้อนี้มาเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> ลงคลิปไปแล้วยังก็ไอ้ลงไอ้ในไอ้ Wi-Fi ไปแล้วว่าไอ้ยังก็ลงใน Wi-Fi มาลงในเฟซไปแล้วว่าไอ้ยามกินเป็นตาสั่งยามเฮ็ดงานเป็นตารู้ตน <laughs> ยามกินก็เป็นตาสั่งเด้อพี่น้องยามเฮ็ดงานเป็นตารู้ตนเด้ บางสิ่งบางอย่างมันก็ก็คือบ้าเนาะมันเป็นเรื่องในก็ครอบครัวก็บ่อยากเว้าสู่พี่น้องฟังดอก แต่ก็อยาก ทุกคนผมว่ามันน่าจะเป็นคือผมคิดว่าอยู่ดิ วายลงไปก่อนโอ้ย บ่ฮ้อนดอกมื้อนี้พี่น้อง พูดอ่ะคือฟ้าคือฝนนะพุ่น ตกนี่นะ เอ้ย ตอนนี้ก็มาอยู่ไฮ่ครับพี่น้องบ่ได้อยู่นาเลยมื้อนี้ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามื้อนี้มาอยู่กับ ห้าศูนย์หนึ่งแปดกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองเหมือนเดิมครับพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นโตบุกเบิกตัวนั้นเขาสิเกยดินให้ ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย ต่อก็จะมาหลายเสียเนาะพุ่น โอ้ยเฮ็ดยากโพดโล แต่เมื่อวานลงคลิปไปแล้วเมื่อวานห้านาทีมัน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 บ่เลี้ยวพี่น้อง ก็บ่อยากฝืนเจ้าของเนี่ยมันก็เมื่อยเนี่ย อุ้ยบุกป่าพี่น้องเอ้ยซั่วสิได้เงินเป็นแต่ละบาท ผู้ผู้อยู่หยังเกาะ ผู้อยู่ไร่อยู่นา โอ้ย เอ้าเสียงเรียนเป็นจั่งใดน้อมานี่ ตายบ่ ช่วยกันพี่น้องก็เลยมื้อนี้เป็นงานที่รับเหมาอยู่ราคาอยู่ หมื่นหนึ่งครับ ก็เฮ็ดเรียนเฮ็ดหยังไว้ซั่นน่ะ เสียงเรียนก็กำลังขับรถอยู่ จั่นเสียงนะว่าสิกินข้าวบ่กินดอกว่าซั่นฟ้าวมาเฮ็ดมันแล้วว่าซั่นเสียงเรียนว่า ก็เลยพากันมาครับมาเฮ็ดพอดีมื้อนี้ผมก็ขึ้นหางสามมาเหมือนเดิมพี่น้องโห จวด จวดอย่างเดียว ว่าน ป้าใหม่จักมันลอยมาจากไหนบ่เกือบแทงหม้อน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เกียบตื้อ ทั้งหน้ามุนเบิดเลยเด้นั่น อัน ผู้มาขับรถไถเนาะก็อยากได้เงินกลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยอย่าสิไปคิดหยังหลายผู้ใดเป็นเมียเป็นผัวกันก็ดีก็อย่าสิไปหายกันหลายท้อ ฮักกันแพงกันตัวเฮาอย่าไปหายกันเฮาต้องฮักกัน เห็นบ่ช่องดูฮี่มันว่าอิหยังก็อั่น รักแบบนี้ต้องชี้อย่างเดียวยังว่าอยู่เห็นนะ <laughs> โอ้ยเมียก็หายผัวเมียว่ามาเฮามาเล่นมันบ่ได้มาเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาเฮ็ดงานจังซี่ล่ะซ้ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะก็เลยมาถ่ายทำให้เบิ่งจังซี่ดอกบ่ได้ลงช่องมาดนน่ะ หมู่บ้านก็ลงอยู่มื้อนี้ว่าสิลง บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อน ฝนก็จักสิตกบ่ดอกเนี่ยมึงแต่ว่ามันอยากครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่ก็สิบ่ตกก็สิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว เหลืออยู่ประมาณน่าจะ งานสองงานเนี่ยมั้งน่าจะน่าคงน่าจะเลี้ยวพี่น้องแต่ว่าก็สิได้มาลงหางสามให้เขาแล้วก็สิไถหางเจ็ด วานหญ้าลอตเตอรี่ปั่นเลยบัดนี้ เออ น้องก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศบ้านเฮาโอ้ผู้ใดอยู่ไกลเด้อบอกอยู่เมืองนอกเมืองนอกเด้อมาเบิ่งเอาเด้อมูลเบิดเด้อป่าบ้านโนนสัง <laughs> ผมมาเฮ็ดจัดการแล้วเรียบร้อยแล้ว อาชีพรถไถจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้บ่เห็นก็คือบ้านน่ะ ซื้อรถไถมาหาเงินเพิ่นว่าว้ายมันหายากเด้อบ่คือเฮาคิดว่าเด้พี่น้อง เบิ่งเอาเองล่ะพี่น้อง <coughs> ความยากความง่าย เป็นเรื่องปกติล่ะเอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะเลยมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเว้ามีแต่เรื่องมีสาระเนาะถ้าโตเว้า มันมีสาระจักสิเว้าเป็นหยังเขาเจ้าก็บอกไว้แล้วเนาะว่ารถไถเฮ็ดจังซั่นจังซี่ซีนตรงซีนแตก ว่าจังซั่นจังซี่สเปครถถอกรถไถโอ้ผมบ่ฮู้นำดอกฮู้แต่ว่าขับอย่างเดียวแล้วก็ลุยลุยงาน แต่ว่าอยากมาสอนให้พี่น้องเวลาการหมางป่าบางคนหมางหมางไปหมางมาออกจากป่าบ่ได้รถไถออกบ่ได้ว่าซั่นโอ้ย อยากสอนอยู่มีผู้ถ่ายให้พอดีไอ้ ทีมงานเขาก็ขับรถไถอยู่คันหนึ่งเขามีคนมาถ่ายให้ผมก็เลยต้อง จอดรถพักเซามีแฮงรถเนี่ยก็เลยมาถ่ายเหรียญถ่ายหัวให้พี่น้องเมืองซั่นน่ะ บัดนี้สิได้ลุยต่อเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไกลเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ อยู่กับเสียงเดียนเหมือนเดิมครับนี่บัวขับรถห้าสิบบ่ได้เพิ่น ได้มาจวดแห้งว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ใส่สปริงซิ่งเด้อคันนี้ บาดก็สิได้ยาวต่อเด้อพี่น้องเด้อก็ คอยเบิ่งคอยแยงคอยอาศัยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพื่อได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เด้อพี่น้องเด้อมันก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าล่ะมื้อนี้อืมซอยกันไป ตัวนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนี่ยก็เลยบ่อยากเข้าเมือบ้าน ก็เฮ็ดงานไปของเจ้าของพอได้ใช้พอได้สอยค่าน้ำค่าไฟให้ ในเรือนในซานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาวิดีโอนี่มันยาวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่ผู้ติดตามแล้วก็ ออกความคิดเห็นมาซอยจังหันจังซี่ว่าเฮารับงานราคาส่ำนี้ส่ำนี้เขาสิว่าจังไดก็ ขอว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ